ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันในสองประเด็นนะครับทั้งเรื่องของคำถามพ่วงประชามติครับอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องของการปูพรมไปตรวจสถานบันเทิงที่เปิดเกินเวลาที่พบมากในช่วงนี้ติดตามจากคุณสุภาพคลี่ขจายเลยครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ห้าพรุ่งนี้วันจักรีวันหยุด เปิดขึ้นมาวันที่เจ็ด ต้องตามดูเรื่อง ในสนชครับ เพราะเป็นวันที่สนช จะตัดสินว่า เขาจะส่งคำถามพ่วงร่างรัฐธรรมนูญเพื่อทำประชามติหรือไม่ ถ้ามีมติออกมาว่าจะไม่เสนอคำถามพ่วง ก็แล้วไปครับ ก็เอาเฉพาะร่างรัฐธรรมนูญไปให้คน ลงมติว่า รับหรือไม่รับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่ถ้าสนชเสนอมีมติว่า สนช จะเสนอคำถามพ่วง และคำถามพ่วงนี้ ก็เสนอขึ้นมาจากสปท สมาชิกสภาปฏิรูปประเทศ ถ้าตัดสินใจจะเสนอคำถามพ่วง คำถามพ่วงนั้นจะถามว่าอย่างไง ตอนนี้ค่อนข้างจะชัดแล้วล่ะครับ ว่าคำถามพ่วงข้อสำคัญคือจะถามว่า ประชาชนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ที่จะให้รัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ฟังคำถามแล้วเนี่ย ผมว่าประชาชนส่วนใหญ่ ก็ต้องเห็นด้วยสิครับ อ้าวก็เนื่อเขาจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ก็ก็ต้องโหวตกันในสภาสิ ไม่โหวตกันในสภาแล้วจะไปโหวตที่ไหน เพราะประชาชนไม่เข้าใจคำว่ารัฐสภา กับสภาผู้แทนราษฎร คนทั่วไปจะไม่รู้ สภาผู้แทนราษฎรนั้นคือที่ประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรล้วนๆ แต่ถ้ารัฐสภาก็คือเป็นการประชุมร่วม ระหว่างสสกับสว พอมาประชุมร่วมกันนี่แหละ เขาเรียกว่า ประชุมรัฐสภา ในความหมายนี้ก็คือว่าถ้าประชาชนเห็นด้วยว่าให้รัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้ ก็แปลว่าสวสรรหาสองร้อยห้าสิบคน ที่เคาะมาจากผู้มีอำนาจชุดนี้ สองร้อยมาจากการสรรหาหรือแต่งตั้ง ห้าสิบคนมาจากการเลือกกันเองแต่เคาะโดย คณะผู้มีอำนาจในชุดนี้คือคสชสองร้อยห้าสิบคนนี้ จะมีสิทธิ์ร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยถ้าประชาชนเห็นชอบ ว่าให้ รัฐสภา นายกรัฐมนตรีผ่านการเลือกโดยรัฐสภา ฉะนั้นมีคนบอกว่าถามอย่างนี้ เหมือนมีนัยยะซ่อนเร้นซ่อนเงื่อนลับลวงพลาง ถ้าเอากันให้ชัดๆก็ให้ถามสิว่า ท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้สวสองร้อยห้าสิบคน มีส่วนร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ด้วยอ้าวถ้าถามอย่างนี้ คนจะได้ไปชั่งใจว่าอ้าว จะให้อำนาจสว ที่มาจากการสรรหาและมาจากการเลือกกันเองซึ่งสุดท้ายเคาะโดยคสช.เนี่ย มาร่วมโหวต นายกรัฐมนตรีได้ด้วยหรือ เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่าลืมว่าประเด็นนี้คสช.เคยทำข้อเสนอ ในการแก้ไขไปถึงคณะกรรมการร่างแล้วนะครับ แต่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญไม่เอาด้วย ก็คือว่า ตัดสิทธิ์ในการที่จะให้สว ร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คณะกรรมการร่างเขาก็มีเหตุผล เขาอ้างหลักการประชาธิปไตยเขาบอกทั่วโลกไม่มีหรอก ที่จะให้สวซึ่งมาจากการ สรรหาหรือมาจากการแต่งตั้งเนี่ย มาร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ผิดหลักการ เพราะว่าหลักการก็คือว่า นายกต้องมาจากการเลือกของประชาชน ประชาชนเลือกทางตรงไม่ได้ก็เลือกทางอ้อมก็เลือกผ่านสสที่ประชาชนเลือกมา เมื่อหลักการเป็นอย่างนี้ การให้สวมาร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ผิดหลักการ ฉะนั้น คำถามนี้แหละครับ จะเป็นคำถามที่จะ ชี้อนาคตของร่างรัฐธรรมนูญ เพราะว่าถ้าประชาชนเห็นด้วย ขั้นตอนต่อไปก็คือว่า คณะกรรมการร่างหนีไม่พ้นหรอกครับ ที่ต้องมาปรับแก้ รัฐธรรมนูญกันอีกรอบหนึ่ง ให้ตรงเจตนารมณ์ของประชามติที่ไปทำมา ฉะนั้นผมย้ำอีกทีหนึ่งว่าการตั้งคำถาม ต้อง ตั้งคำถามให้ประชาชนเข้าใจมากกว่าที่จะถามว่าประชาชนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยที่จะให้รัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ประเด็นนี้สำคัญนะครับ ต้องตั้งคำถามให้ประชาชนเข้าใจ และเคลียร์ เขาจะได้รู้ว่าอ๋อ ที่เขาไปลงมตินั้นเนี่ยเขาลงมติโดยพื้นฐานของความเข้าใจแล้ว แต่ถ้าประชาชนเข้าใจแล้ว แล้วยังต้องการให้สว เลือกโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ไม่เป็นไร แต่ต้อง กาบนพื้นฐานของความเข้าใจ อันนี้คือข้อเสนอที่คิดว่าควรจะต้องไปปรับปรุงประโยคคำถาม ให้มันชัดขึ้น วันนี้ถ้าเผื่อเราดู เรื่องนี้ วันนี้หนังสือพิมพ์เล่นข่าวเรื่องนี้กันเยอะ หัวข่าวหนังสือพิมพ์หลายฉบับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในจอเนี่ย ว่าหัวข่าวหนังสือพิมพ์มีอารมณ์สีสันยังไงเรื่องนี้นี่ไทยรัฐสสโหวตนายกจะทำให้รัฐธรรมนูญล่ม นักการเมืองลุมจวกเละ นี่ฉบับหนึ่งของไทยรัฐนอกนั้นก็มีอีกหลายฉบับครับ นี่ของกรุงเทพธุรกิจ มีชัยปลุกกรรมการร่างหรือกรท ตั้งรับวิชามาร นี่ อาจารย์มีชัยมองเรื่องนี้เป็นวิชามารครับ เอามีอีกครับ มีอีกสองสามฉบับ นี่ของผู้จัดการมีชัยประกาศสู้วิชามารมึนคำถามพ่วงสปทหวังอะไร มึนคำถามพ่วงสปทหวังอะไรเอาอีกฉบับหนึ่งนี่หน้าหนึ่งไทยโพสต์ ดันพ่วงสวโหวตนายก เตือนขัดเจตนาเจตจำนงของประชาชน ขอดูรายละเอียดหน่อยหนึ่งเถอะครับอาจารย์มีชัยพูดยังไง อาจารย์มีชัยพูดว่าเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล เราต้องเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ต้องเผชิญกับวิชามารและต้องเผชิญกับอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาอีกมาก ชัดไหมครับ รองนายกวิษณุ ก็ถูกถามเรื่องนี้ รองวิษณุบอกว่า ไม่ทราบว่าจะเป็นการเปิดช่องไปสู่อะไรบ้าง แล้วไม่รู้ว่าสุดท้ายจะไปตั้งคำถามออกมาอย่างไร ตลอดจนต้องการส่งสัญญาณหรือต้องการสื่ออะไร นี่ถือว่าสองคนสำคัญ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย กับประธาน กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ มีความเห็นเรื่องนี้ วัน ศุกร์ วันพฤหัสสิ วันพฤหัสที่เจ็ด จะเป็นอีกก้าวย่างหนึ่งที่เราจะตามดูบทบาทของสนช ว่า ตกลงจะตั้งคำถามพ่วง ข้อนี้ข้อเดียวหรือจะมีข้ออื่นด้วย แล้วจะตั้งคำถามลักษณะอย่างนี้หรือตั้งลักษณะที่ทำให้คนเข้าใจมากยิ่งขึ้น คอยตามดูครับ อีกเรื่องหนึ่ง ช่วงระยะหลัง ปรากฏว่า มีตำรวจกองปราบตำรวจหน่วยอื่นทหาร เข้าไปลุยในพื้นที่ จับผู้มีอิทธิพล และพอถูกจับปั๊บ ห้าเสือที่คุมท้องที่อยู่ถูกย้าย เรื่องนั้นก็ว่ากันไปเถอะครับแต่ที่ว่า มันคันใจก็คือเรื่องที่กล่าวหาว่า มีสถานบริการเปิดเกินเวลาอยู่ในท้องที่ และให้หน่วยงานอื่นไปจับ ตำรวจท้องที่ไม่รู้เรื่องต้องเอาหน่วยอื่นไปจับเรื่องนี้มันคันครับ เพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่สถานบริการหรือผับที่เปิดเกินเวลาเปิดไปตีสามตีสี่ตีห้าบางแห่งเปิดไปถึงเช้าเลยเช้าไปอีก และตำรวจท้องที่ไม่รู้เป็นไปได้ยังไงก็นักเที่ยวเขารู้กันทั้งนั้น นักเที่ยวเวลานี้เวลาเขาต้องการจะอยู่ดึกตีหนึ่งตีสองที่อื่นปิดหมดเขาก็ถามกันว่า มีที่ไหน เปิดดึกกว่านี้หรือเปิดถึงเช้าบ้างเขาก็บอกที่นั่นที่นี่ที่นั่นที่นี่ไปถึงอะ ข้างหน้าดูเหมือนปิดไฟแล้ว ปิดแล้ว แต่ว่าพอเข้าไปในร้านก็อยู่กันตรึม เขาก็รู้กันทั้งนั้นนี่ครับนักเที่ยว แล้วนักเที่ยวรู้ แล้วตำรวจท้องที่ไม่รู้มันเป็นไปได้เหรอครับ คนมาจากไหนจากไหนนักเที่ยวเขารู้กันหมดตำรวจท้องที่ไม่รู้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดอ้าวรู้แล้วยังทำไปทำไมถึงปล่อยให้เกิดได้ก็ไปรับเงินเข้ามานี่ครับ ก็ไปรับสวยเข้ามานี่ครับ ฉะนั้น ไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของการ เป็นเรื่องของลักษณะที่ว่าลิงหลอกเจ้า พอผู้ใหญ่สั่งการขึ้นมาทีหนึ่งก็ไปกวดขันกันทีหนึ่ง พอเขาเลิกสั่งการก็ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม แค่นี้แหละครับ อยากจะบอกว่าทำอะไรเนี่ยเกรงใจประชาชนบ้าง อย่าคิดว่าประชาชนเขาไม่รู้ และนี่ก็เรื่องหนึ่งไงที่อาจารย์มีชัยบอกว่าถ้าคนไม่เชื่อถือไม่ศรัทธาตำรวจ และจะทำงานกันยังไง จะอยู่กันยังไงและนี่คือเหตุผลหนึ่งที่จะนำไปสู่ การปฏิรูปตำรวจครับคุณกอล์ฟฟูดาวครับ
ครับขอบคุณครับก็เป็นสองประเด็นใหญ่ที่ต้องติดตามกันต่อไปตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับก็ติดตามในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยได้ทุกๆวันครับ